สวัสดีค่ะแฟนๆชาวช่องเบนจามินชุนทุกท่านคะในวิดีโอนี้ดิฉันอาจารย์ภาวิดา ชุณหะวัตจะมาพูดเรื่องข้อดีของดาวเสาร์ค่ะ ในวิชาโหราศาสตร์นั้น ดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ดาวเจ้ากรรมนายเวรดาวกรรมเก่าสิ่งที่ทำให้เกิดความเครียดความสะสม นะคะทับถมถาโถมลงมามีแต่ความไม่ดีทั้งนั้นเลยแล้วข้อดีของดาวเสาร์คืออะไรรู้ไหมคะทำไมในดวงเรามีดาวเสาร์แล้วดี ดาวเสาร์นั้นมีข้อดีคือถ้าดวงชะตาของใครมีดาวเสาร์ได้ตำแหน่งที่ดีเช่นเกษตรมหาจักรมหาอุด อุจจาวิราชอุจจาพิมุขราชาโชคหรือว่าได้โยกเกณฑ์ดีต่างๆอยู่ในมุมที่ให้คุณแล้วแล้วก็ คนนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่จิตใจแกร่งมีความอดทนต่อความยากลำบาก ทนความสกปรกโสมมของโลกนี้ได้ทั้งสิ่งที่เป็นสกปรกทางวัตถุแล้วก็สิ่งสกปรกทางใจนะคะเป็นคนที่กระดูกเบอร์ใหญ่อดทนเข้มแข็งทนได้ทุกอย่างมีความภาคเพียรพยายามสูงนะคะ ถ้าดาวอังคารดีด้วยนี่ก็จะขยันขันแข็งแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากค่ะแล้วถ้าเกิดดาวอาทิตย์เด่นด้วยเนี่ยก็จะเป็นคนมีชื่อเสียงระดับประเทศชาติระดับโลกเลยนะคะ ดาวเสาร์นี่มีข้อดีมากเลยนะคะถ้าเกิดใครเนี่ยชีวิตเจอปัญหามาเยอะๆแล้วสามารถทนได้นะคะทนกับสิ่งเหล่านั้นได้ทนรับประทานอาหารที่ไม่อร่อยมีรสขมรส จืดชืดอะไรได้เนี่ยเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งเก่งมากค่ะทนนอนในที่ที่ รกสกปรกนะคะมีน้ำเฉอะแฉะได้ทนทำงานหนักๆซ้ำๆโดนด่าเยอะๆได้โดยที่ไม่ต้องไปฆ่าตัวตายไม่ต้องไปกระโดดตึกไม่ต้องไปผูกคอตายไม่ต้องไปยิงตัวตายไม่ต้องไปกินยาตายหรือยาพิษอะไรทั้งสิ้นค่ะ คนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ยอดเยี่ยมยอดคนแล้วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตสูงนะคะคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยโดยมากดาวเสาร์จะเสียค่ะเช่นเป็นประเป็นนิจเป็นพินทุบาทหรืออยู่ในทุสถานภพเช่นอริมรณาวินาศหรือว่าทับลัคนาแล้วเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีเป็นนิจเป็นประอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะคนที่ดาวเสาร์ดีเนี่ย นะคะเป็นตนุเศษตนุลักษณ์แล้วไปได้เกษตรมหาจักรราชาโชคนะคะโดยมากเนี่ยจะดวงชะตาโดดเด่นเป็นระดับผู้นำเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่มาเฟียหรือเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตค่ะอันนี้เป็นข้อดีของดาวเสาร์เราอย่าไปกลัวดาวเสาร์อย่าไปเกลียดดาวเสาร์ค่ะต้องเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์แล้วอยู่กับมันให้ได้แล้วเอาชนะมันให้ได้ไปถึงฝั่งฝันประสบความสำเร็จให้ได้ค่ะ ดาวเสาร์ไม่ได้เสียนะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวที่ดีค่ะถ้าให้คุณกับใครนะคะให้คุณนานเหมือนครูที่สั่งสอนเราด้วย บทเรียนที่ยากลำบากค่ะให้อดทนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ยเป็นร้อยๆพันๆข้อเลยจนเราเก่งนะคะแม้เราจะเครียดแต่ตอนหลังเนี่ยเราจะทนกับความเครียดนั้นเราก็จะไม่เครียดแล้วสามารถทำเรื่องยากๆที่คนอื่นชาวบ้านชาวโลกเขาทำไม่ได้อย่างมากมายเลยค่ะนี่เป็นข้อดีของดาวเสาร์นะคะดังนั้นเนี่ยเรารักดาวเสาร์อย่าไปเกลียดดาวเสาร์แม้ดาวเสาร์นะคะบางทีจรมาทับลักทำให้เราเจอกรรมเก่าที่ไม่ดีมากมายถาโถมเข้ามาให้เราคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วที่เราจะได้ชดใช้กรรมคืนให้เจ้ากรรมนายเวรเขาเพราะว่าเราทำไม่ดีกับเขาเราต้องใช้เขาเหมือนติดหนี้ใครก็ต้องใช้พอใช้ไปแล้วเราก็โล่งเราก็หมดหนี้เราก็สบายเราก็จะได้มีเงินเก็บทำบุญสะสมบุญไว้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ดังนั้นนะคะรักดาวเสาร์ให้มากๆค่ะแล้วชีวิตเราจะได้ดีนะคะ